รู้ไหมมันทำให้โลกร้อนนะ
โลกร้อนแล้วไงอะ โลกร้อนไม่ดี ไม่ได้ลำบากอะไรชีวิตเราสักหน่อย
มันคือเซลลูโลสจากใบไม้ที่ทำหน้าที่เป็นพื้นฐานสำหรับการผลิตกระดาษที่เราใช้เป็นถุง กล่อง และบรรจุภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวัน เราช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีการลดการสร้างใหม่ ด้วยการไม่สร้างขยะ รักษาทรัพยากรไว้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ถ้าเราพัฒนาเป็นอุตสาหกรรม มันจะเป็นนวัตกรรมธุรกิจสีเขียว เทรนด์รักโลก ที่สร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม